อาจารย์เอ๋ตัวเอง <laughs> ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกม Decaying Winter เอาเป็นว่าไม่พูดมากแล้วเสียเวลาเจ็บคอด้วย กดจอยเกมเลยเพื่อน บอกแล้วก่อนเลยว่าเกมนี้เป็นเกมแบบเอาชีวิตรอดนะ หาของอ่ะ เอาชีวิตรอดไปแบบประมาณ10 วันอ่ะ จะมีฉากจบอยู่เกมเนี้ย แต่ว่าในระหว่างนั้นก็จะมีแบบพายุเข้าใช่ไหมจะมีพายุเข้าแล้วจะมีมอนอ่ะคอย raid เราอ่ะ raid บ้านเราอ่ะนี่คือบ้านเรานะ เป็นฐานเราที่จะปลอดภัย แต่ตอนที่พายุเข้า พอพายุเข้าเราจะออกไม่สามารถออกไปข้างนอกได้นะ ก็ระวังด้วย เห็นว่าระวังไอ้พวกหัวโล้นตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย sniper เริ่มมากูโดนเลยเพื่อน โอ้เพื่อน
แตกไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเลงเฮ้ย
ระวังกับดัก เอาละระหว่างนี้ต้องรีบหาของ
ความสามารถเปิด
โอเค เดี๋ยวผมหาของก่อน พายุมาแล้ว รีบเข้าบ้าน เพราะว่าเดี๋ยวเป็นพิษมันคือพายุพิษ
มีคำถามมันเก็บของไงวะ
กด E กด X เป็นการ drop ของ
โอเคโอเค
เกมนี้ผมก็มีประสบการณ์เล่นมาค่อนข้างกระโชกโชนเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวผมจะเป็นไกด์ให้ แต่ตอนนี้คือเพื่อนผมแม่งจะตายละ แล้วแม่งก็ตายจริงๆด้วย
เฮ้อ
กูบอกให้รีบเข้ามาไอ้ชิคเก้ <laughs>
ไม่ก็คนมันยังไม่รู้ไง
ไม่แหละเดี๋ยวคืนต่อไปมันก็เกิดไปไม่เป็นไรไป
ยังไม่รู้คนไม่รู้เท่ากับไม่ผิด
ผม
ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีฮะลำฮะลำนะ
เดี๋ยว ลำ ไม่พ้นดีไหมไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> เมื่อกี้ลำเมื่อกี้แย่ได้แหละลำเมื่อกี้แย่ด้วยมึงเดินน่ะดูดีๆนะแม่งซ่อนกับดักเยอะ สังเกตเอาคุณน่าจะมี common sense กับการมองกับดักอยู่นะเฮ้ย
อี กล่องตัวนั้นเปิดไปแล้วนะถ้าจำไม่ผิด
สวย ฮะ <laughs> แต่เราเพิ่งเปิดอยู่เนี่ยโอเคเลือกโหมดรอเลยเพื่อน
กด F ได้
แล้วก็ระวังนี่ด้วยไอ้ตรงข้างๆ ability อ่ะมันจะมีตรงรูปเราติดเชื้อนะเราติดเชื้อด้วยอยู่ในเนี้ยอย่าให้ไอ้หลอดแดงๆอ่ะมันรันหมดเว้ยถ้ามันหมดเมื่อไหร่อ่ะเชื้อเราอ่ะมันจะเพิ่ม
อ๋อฮะ
stage เว้ยมันทำให้เราเหนื่อยง่ายขึ้นแล้วก็ตีเบาลงมาวางเลยนี่อันนี้กับเราจะค่อนข้างบ้าเกมนะอันนี้จริงจัง
อ่า วู้ฮู้
เออขวาขยโยนนั้นนะโอเคอันนี้ผมมันต้องใช้ ability อะไรแม่งยังง่ายอยู่ใช้กินด้วยเราไม่ได้ติดตาม
อ๋อแต่ตอนนี้ติดสถานะวิ่งไม่ได้อยู่อะ
โอ้เช็ดว้าว
<laughs>
ฮึบ ไม่โดนเลย โอ้ไม่โดนเลยโอ้เชิดเฮ้ยมีขวาน
ไม่เคยกลัว
ฮึบ
เอ้ย
เฮ้ยไม่ตายแปลว่า
แต่ว่าเราต้องกลับแล้วว่ะ
ตัวพิเศษระวังนะ ต้องกลับแล้ว บางครั้งอ่ะถ้าเกิดเราแบบตีมอนไม่ตายอ่ะ
โอ้
มันจะมีโอกาสที่มอนแบบเป็นตัวพิเศษเว้ย แบบเราโจมตีมอนด้วยอาวุธที่มันแบบ ควรจะ one shot มอนอ่ะแต่มอนมันไม่ตายอ่ะ มีโอกาสที่มันเป็นตัวพิเศษเว้ย
อ๋อ
เออ เมื่อกี้ใช่ป่ะไม่รู้ มาวางเพื่อนมาวางกับดักแล้วมอนมาแล้ว โอ้เชิด
ไม่ดี
โอเคเคลียร์โอ้ เสียเลือดเยอะอยู่ เดี๋ยว
ตอนนี้กำลังหายาอยู่
มันหายาของแผงได้แล้วติดเชื้อมันจะเตะสองอ่ะ
จะติด กำลังติดเชื้อเนี่ย อีกนิดนึงจะเฟส2แล้ว แต่หายาไม่เจอ
<laughs> ไม่เจอเลยวะรันนี้ เราเจอแผงนึงก็กินไปแล้ว
เปิดตู้ยาเท่ากับไม่เจอยา <laughs> ได้เลยอะ
ใช้เลยก็ได้ ดูเลือดด้วย กระเป๋าวะทำบั๊กได้ป่าวะ ไม่ได้เขาแก้แล้วเดฟเขาแก้แล้ว อดเกียนแล้วเรา เดี๋ยวดูเวลาดิ26 วิแล้ว
ไปแล้วกลับเลย
จะกลับเลยก็ได้นะ มันไม่มีอะไรให้รู้หรอกแม่ง โดนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รอบอลเดินมาก่อนก็ ค่อยวาง
มามามาโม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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเร็ว วางเร็ว วางเร็ว ตายซะ
กดปุ่มที่อะไรแถวที่ยืนเลยฮ่าฮ่าฮ่า อูฮ่าฮ่า
กดพักก็ <laughs> ถ้ากูเป็นกากก็คอยตันให้กูก็ได้ มีอีกนะมีอีกเวฟนะอันนี้มันคืนที่3แล้ว
ฮะ เฮ้ยโดนยิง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 ทำไมเราขโมยอาวุธมันมาใช้ไม่ได้
ไม่ได้ติดศีลธรรม <laughs> โอ้ไม่นะโลแล้วทุกคน แต่ละคนแม่งเลือดน้อยแล้ว เอ๊ะคืนที่4แล้วเว้ย
เชื่อ เชื่อในดวงไว้ยเชื่อในดวง
เชื่อดวงอย่างน้อยเราต้องเจอปืนสักกระบอกอะวะ เฮ้ยมีตัวด้วย เอ้ยปืนสเตฟว่ะ เก็บเลยละกันนี่มี9นัดสวยระยะไกล
เฮ้ย เป็นไกลแล้ว
เป็นหอกเลย โอ้เชี่ยเฟส2แล้ว แม่งไม่มียาเลยทุกคน
เอ้ยเปิ ดตู้ยาไม่เจอยาเป็นอะไรวะ
เป็นเด็กติดยาแล้วเนี่ยตอนนี้พวกเราเป็นเด็กติดยาเว้ย
เอ้ยเฮ้ยเดียเจอละเจอละเจอละจะเก็บไว้แล้วกันนะ
เก็บไว้ก่อนเถอะรอมันใกล้สเปซ3ค่อยเก็บเฮ้ย
เฮ้ย ยิงจากไหน
เหยียบ flare อะรีบหนีจากตรงนั้นเลยเว้ยมันเรียกมอน
วะ หรอ
นี่ใช่แล้ว
ผมมีระบบตายเกิดได้เรื่อยๆนะเออ
เฮ้ยเจอยาสวย เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โอ้
อะไร
โอ้
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> โอ้ชิบหายแล้วเพื่อน มีอาวุธปะ
มีอยู่ อันเนี้ย
โอเคเดี๋ยวมึงคอย กูยิงเล่นแม่ง เฮ้ย
ตอนนี้
<laughs> โอ้มันมาแล้วเพื่อน
เวลาเท่าไหร่
โอเคตัวแตกไปแล้ว เฮ้ย พายุกำลังมา
เฮ้ยเฮีย เข้า
โอ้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 ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เอาปืนมิด ไอ้นินจาเหรอเอาไปเฮ้ยเจสัน
ใช้หมัด
โอ้ เจอหมดแล้ว
รู้จักมวยไทยเปล่าเฮ้ยมวยไทยอ่ะฮัลโหล
โอ้ โอ้
สักทีได้
ตายไป สวยเฮ้ยรอดเฉย
ต่อยหำต่อยหำ
รอดเฉยมีแค่อาวุธเดียว
ทำไมไม่ขโมยปืนมันมาใช้วะ
เออมันเก็บไม่ได้ไม่เป็นไม่เก็บอ่ะเดี๋ยวเราใช้ยาเนี่ยเราติดเลือดไหลหนักตัวแตกอ่ะอันเนี้ย
เจ๊ กำลังจะเฟสสามแล้วอ่ะ
เออ เราจะไม่เรากลับมาเฟสหนึ่งนะเว้ย เอาละ
เรารอตายเลย
นี่คืนที่5นะ มาได้ของรีฟันเนี่ย
เฮ้ยระเบิดเอือ
โอ้เชิด
รีบไปหน่อยโทษทีไม่ได้มองทาง
<laughs> มองทางดีๆเนี่ยมึงดูดีๆเลย
เนี่ยระเบิดเมื่อกี้เลยอ่ะ
<laughs> อันนี้แฟร์ผู้แฟร์เหยียบมันเรียก
นี่
airdrop เนี่ย
นี่แหละ
โอ้ของ อันนี้ต้องแท็บ <laughs> โอ้โหไม่มีเชี่ยอะไรเลย <laughs> เอ้ยกระสุนก็ไม่เก็บ อะไรวะเนี่ย เนี่ยยาอันนี้คือยาแบบ
เฮ้ยระเบิด
อีกขั้นหนึ่งของอันนี้ เดี๋ยวเรา กินอันนี้ก็ได้ยานี้เออกินอากาศ เก็บไว้เนี่ยสะสมไว้ โอ้ระเบิด
ระเบิด
<laughs> เกือบแล้ว
เยอะจังเลย
เวียดเราอยู่เวียดกงอ่ะเราอยู่เวียดกงอ่ะเนี่ยรู้เปล่า6 นัดเออ
เฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้ว
ไม่นะไม่มียาเนี่ยเออเป็นท่าน มันต้องใช้อาวุธแล้วแหละเนี่ยธงเนี่ยเอาไว้ใช้เลยเดี๋ยวเราใช้ปืนเองเลือดเราโล
อะไร
ชิบหายแล้วมึงมาผิดหมวดเพื่อน
เดี๋ยวดีชอบ
อะไร กดไป เรียกบัฟ อย่าตายนะเพื่อนมึงเลิก4%นะเพื่อน
ฮะ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเลือดกูเยอะอยู่นะทำไมกูโดนปืนยิงทีเดียวตายเลยวะ
<laughs> ชิบหายแล้ว
ไม่ค่อยรู้เรื่อง damage เกมนี้เลยว่ะแปลกๆดี
โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ชิบหายแล้วเต็มมาเต็มเลย
ไหวชิวไหวชิว
เออเฮือ กูเปลี่ยนสายแบบอย่างงี้ต้องเอาตัวนี้แล้ว
เฮ้ยเกมนี้มันเล่นคนเดียวเราผ่านปะ
ผ่านนะกูเห็นฝรั่ง speedrun เลย
อ่า
ใช้สายดีว่าอันนี้ก็ดีคาตานะ แต่ต้องเล่นเป็นพอตัวเลยว่ะ
ถึงเวลาเลย ได้เกมเล่นละ
หรือเป็นหมอดีวะเป็นหมอดี
<laughs>
ไม่เอาดีกว่า
ถึงเวลาแล้วเว้ยได้เกมเล่นแล้ว
เกมแหละ
เลยเกมนี่แหละ
<laughs>
เดี๋ยวนั่งบ้าเลยอ่ะ
กำลังบ้าเลย
<laughs>
เอ้ยมาเล่นตัวโล่แม่ง เอ้ยไม่เอาอยากลอง try hard เหมือนพวกฝรั่งวะ นี่ใช้ตัวนี้ กดจอยเกมเลยเพื่อน มันต้องลำเว้ย นี่ เฮ้ย นี่ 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 เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยระวังนะมีตัวเลื้อน
อะไร
เอาแล้วยิงกันแล้ว
ไปยิงกัน
ตัวเลื้อนตัวเลื้อน น่าจะเป็นจำชื่อไม่ได้แล้วคือชื่ออะไรแต่ว่า ถ้าเกิดมีใครไปตีสกิดมันอ่ะ มันจะเลื้อนทันทีเว้ยมันเป็นผีกันเว้ย เดี๋ยวก็ต้องเปิด <gasps> ไม่เป็นไร เฮ้ยตัวท่าน
อะไร
ฝากลูกเมียข้าด้วยกูจะวิ่งเรียกมัน
เพื่ออะไรวะ
เอ้ยเดี๋ยวมันบั๊กวะ แม่งนิ่งเลยโอ้เชี่ย <laughs>
ตายอ่ะ
มาเกิดละอาร์มสตรองแม่งเอ้ย ไหนว่า nanomachine มึงอ่ะ อุตส่าห์แต่งเป็นอาร์มสตรองเลยเนี่ยเผื่อมันจะแข็งแกร่งกว่าตัวอื่นนะ โอ้มานะของมาอยู่นู่นหมดเลยอ่ะโอ้ผีแคมป์ด้วยอ่ะโอ้ โอ้ไปดูครับไปดูครับ โอ้พายุมาแล้ว <laughs> วางเลยเพื่อน
มันเป็นอมอ
มี
เฮ้ย
ตัดไปแท้จริง <laughs> เย้ <laughs> เฮ้ยแต่ได้เกรดโคตรเยอะได้5เกรดเลยวะ นี่อะไร เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยตัวนี้ใส่ตัว
โอ้ยแตก <laughs> สลายเลย
<laughs> โคตรน่ากลัวเลยไอ้เกมแม่ง โอเคเตรียมพร้อมนะเพื่อน
เฮล เฮลเย่ เดี๋ยวปี เอ้า
โอ้เชิด <laughs> กูลำนะ
ไม่เห็นตันอยู่
นี่นี่
นี่
<laughs> จู่ๆก็เก่ง
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> จู่ๆก็ลำเป็นเฉยเลย เฮ้ย
โคตรจะปิ๊มนะ
เชี่ยมอนผีอีกแล้ว อะไรวะนี่มันเกิดอะไรขึ้น เอาละไม่อยากวิ่งใส่แล้วคราวนี้ไม่อยากวิ่งใส่แล้ว
ไรเฟิลบูปิน
ไอ้อยากเกิดที่ค่ายเดิมไอ้ flashback กูเจอภาพซ้ำๆว่ะเพื่อน
<laughs>
<laughs> กูเจอภาพซ้ำๆอีกรอบนึงว่ะ
เดี๋ยวก็ตื่นสักรอบไหม
เฮ้ยเอาไหมภาพซ้ำๆไหมวิ่งใส่เหมือนเดิมไหม เฮ้ยอาวุธนี้ไม่ใช้ไปอันนี้ดี
อันไหน
เนี่ยกูวางแล้วเนี่ยตรงเนี้ย เร็วเรียกเป็นวันแล้วเพื่อนมันมาแล้ว
หอก
มันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โคตรเกลียดเฮ้ยแล้วอะ
เกิดมาก็บอก
อันก็บวกค่า
เฮ้ยเฮ้ยกี่วัน
เพราะว่า
เอ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนขี้
เฮ้ยทำไมกูตายวะ
โดน critical damage what the fuck มาได้เว้ยเดี๋ยวมันเกิดอีกเว้ย
กูตายง่ายไปแล้วไอ้เหี้ย
ก็บอกแล้วไอ้เหี้ยหมอนมันตีหัว ไอ้เก่งโดนหัวเนี่ยดูดิหัวเลือดไหลเนี่ย
เฮ้ยเวลากูตายกูโดนหัวบ่อยมากเลย ตายโดนหัวบ่อยมากเลย
<laughs> เฮ้ยสกราฟบอลปะเนี่ยใช่เนี่ย
เฮ้ย
คืนที่6เลยว่ะโดนค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว
อะไรอะ ไนฟิก
ไอ้มึงเอาปืนไปใช้ได้นะเว้ยเพราะว่าถ้าเรายิงปืนมอนไม่สนใจเว้ย มันคือเหมือนแบบ Blood Moon น่ะ หนึ่งยูเพโคตรเร้าใจครับ ไม่น่าติดลิขสิทธิ์หรอกมั้งผมใช้เพลงนี้กันนะ มันนัวเพลงเนี้ย นี่
อ๋อมีคนอยู่ข้างบนเลยเฟ
Hitman Hitman Hitman
แล้วใครมันเป็นคนเติมของวะอยากรู้อะ
ไม่รู้กันว่ะ
เอาของมาเติมเรื่อยๆเลย
ตอนเล่นแรกๆก็เคยสงสัยอยู่นะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวต้องล้ำใส่ โอ้ยชิบหายตัวเหี้ยนี่อีกแล้ววิ่งหนีแล้ว <laughs> อะไรวะ ทำไมตาที่ผีมันเยอะจังวะ
อะไรเหี้ยอู้กูวิ่งเยอะ
<laughs> โอ้
ใครจะอยู่ก็อยู่กูวิ่งแล้ว
โอ้มันยืนตรงนั้นด้วยอ่ะ โอ้มันวิ่งมาแล้ว
อะ เหี้ยเหี้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
เออแต่ง
ตายยังวะโอเคโอเคสวยสวย
เฮ้ยตรงกูมันยิงเหี้ยอะไรวะลูกซองอัดหน้าเราเฮ้ย
โอเค ทำไมกูเจอแต่ผีวะเพื่อน <laughs> ทำไมกูเจอแต่ผีวะ
กูมาหาแล้วแม็กกูมาหาแล้วแม็ก หูคนเยอะมากเลย
เยอะดิบอกแล้วนัวจริง
ทำไมกูหยิบ AK มาใช้ไม่ได้
แล้วเวฟเนี่ย เวฟเดือดนะเว้ยเวฟเดือดนะ บอกเลยเตรียมระเบิดเยอะๆระเบิดไฟอ่ะที่ต้องเตรียม
เนี่ยมีไฟบอมอยู่หนึ่งอัน
ใครเล่นแบบยา <laughs> นี่อะไรอ่ะโอ้โหกระสุนไม่มี ภาพ
ของเยอะแค่ไหนเราก็ตายอยู่ดี
ใช่แล้วโหยคนโคตรเยอะเลย อะไรเนี่ยอันนี้มาก่อม็อบอะไรกันเนี่ย <laughs> นี่ ไอ้มอนยิงอะไรกันวะ
ไม่รู้อะ
ไม่มี sniper ด้วยอะ <laughs> อ๋อเดี๋ยวลดเสียงเกมครับ เสียงโคตรดัง
โอ้ยเสียงดังว่ะเสียงดังมาก
เร้าใจอะเร้าใจ
แล้ว Roblox มันไม่มีระบบแบบ ลดเสียงเป็นอย่างๆไป Roblox ก็มีระบบนั้น
เกมก็ไม่ทำมาของเจ้าของเกมอะ เขาทำแค่ว่าแบบปิดไปเลยอะผมก็อยากให้มันมีเพลงด้วยไงมันก็ได้แบบเร้าใจอะ ผมคิดว่าเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์นะเพราะว่า มันเอามาใช้ได้อะมันเอามาลง Roblox ได้ก็ถือว่าอันนี้เลยแหละน่าจะผ่านอยู่เพราะ Roblox ก็เคยมีดราม่าเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนี่แหละ โดนไปหลายล้านอยู่อะ เนี่ยตั้งระเบิดไปนะท่านอย่าเข้าใกล้นะอันตรายนะอย่าเข้าใกล้นะอันตรายนะตัวนิดเดียวเนี่ย
<laughs> ยิ่งพูดมันยิ่งยุเลยว่ะ
เฮ้ยอย่าไปเหยียบนะ เดี๋ยวเรามาแถวนี้กันท่าน ตรงนี้กูวางระเบิดตรงนี้นะ
อ่า
นี่กูกด
จะจำไว้แล้วกันนะ
มึง มึงวางแมงวันอะวางแถวๆตรงนี้
โอเคโอเค
นี่ไงระเบิดไฟมีอันหนึ่งเนี่ย
มึงเก็บมา
ระเบิดไฟ เก็บไว้กูเก็บ มีปืนแล้วกระสุนเยอะๆเนี่ย
เพลงแม่งโคตรเร้าใจเลยว่ะ
เสียงมาแล้วเว้ย <laughs> ไอเชี่ยเลือดหรือ35แต่ท่านลบยานี้ก็ได้ยาม่วง
อุ้ยโคตรเร็วเฮ้ยเฮ้ย
กดแล้วเพื่อนกดแล้ว โอ้ยเฮียโอตาคุเนี่ยแม่งเอ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ย วิ่งโคตรเร็ว
โอเค
ไอ้เหี้ย
<laughs> เอาเป็นว่า ไว้ part 2กันทุกคนนะครับพี่น้อง
ฮ่าฮ่า
<laughs>
ฮ่า
เดี๋ยวให้ผมไปซ้อมก่อนเลยรู้สึกว่านี่มันแบบมันเพิ่งกลับมาเล่นไงทุกคนเลยมันเพิ่งกลับมาเล่นเว้ยมันไม่ค่อยชินระบบแล้วสักอย่างเลย
ฮ่า
แล้วแบบมอนเกมเนี้ยแม่งทำมาตีแรงอยู่แล้วไงเหมือน RL ครับอะที่ว่ามอนมันชอบตีเข้าหัว เกมนี้ก็เป็นเว้ย ก็ ไว้ part 2นะpart 2อาจจะมานะ ถ้าผมอยากเล่นนะแล้วแต่อารมณ์ผมแล้วกันเพราะว่าเกมนี้มันเล่นโคตรยากไง และยิ่งคืนสุดท้ายอ่ะมันยิ่งยากเว้ย อันนี้แค่แบบคืน6นะเนี่ย แต่ก็ถือว่าเรามาได้ไกลแล้วนะสำหรับคืน6ก็ถือว่าดีเว้ยสำหรับการเพิ่งกลับมาเล่น พูดอย่างงี้ เอาเป็นว่า ฝากกดไลค์แชร์ด้วยสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคุณมีความอดทนมากที่สามารถดูคลิปคุณภาพกากๆกับช่องกากๆได้จนมาถึงแบบจบคลิปแบบเนี้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วฝากกดไลค์ให้ได้นะกดแชร์ด้วยช่องผมก็ได้ดังไวๆเอาเป็นว่า
มีคำติชมตรงไหนก็บอกกันได้นะครับ
เอาว่าไปละทุกคนเจอกันบาย